สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเบียร์ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องชนิดของมุมนะคะ มุมนะคะก็จะมีทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชนิดแรกนั่นก็คือมุมฉากนั่นเองนะคะ มุมฉากเป็นมุมที่มีขนาด 90 องศานะคะ ซึ่งมุมที่เป็นมุมฉากก็คือมุมผอนั่นเองนะคะ เป็นมุมค่ะ ต่อไปนะคะก็คือมุมแหลมนะคะ มุมแหลมนะคะ เป็นมุมที่มีขนาดน้อยกว่า มุมฉากนั่นเองนะคะ ซึ่งเรารู้ว่ามุมฉากมี 90 องศา เพราะฉะนั้นมุมแหลมก็ต้องมีขนาดน้อยกว่า 90 องศานะคะ ซึ่งมุมขอนะคะเป็นมุมแหลมนะคะ ต่อไปนะคะ มุมป้านนะคะนี้เป็นลักษณะของมุมป้านนะคะ มุมป้านเป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากแต่ไม่ถึง2มุมฉากนะคะ ซึ่ง มุมฉอเป็นมุมป้านนะคะ ต่อไปนะคะ มุมตรงนะคะ มุมตรงเป็นมุมที่มีขนาดเป็น2เท่าของมุมฉากนะคะ ซึ่งมุมเราเป็นมุมตรงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มุมกลับนะคะ มุมกลับ เป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่า2มุมฉากแต่เล็กกว่า4มุมฉากนั่นเอง ซึ่งมุมรอนะคะ เป็นมุมกลับนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่